สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผมก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตสินค้านะครับผมเป็นสินค้าสต็อกใหม่นะฮะเป็นตัวไมค์ลอยนะครับผมขึ้น UHF ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นสต็อกใหม่เข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมเผื่อมีพี่ๆน้าๆท่านใดที่กำลังมองหาตัวไมค์ลอยเอาไปใช้งานในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้นะฮะนี่ไปใช้งานคาราโอเกะนะฮะสังสรรค์นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูนะครับผมตัวไมค์ลอยอ่าตัวนี้นะครับเป็นสต็อกสินค้าใหม่นะครับย้ำนะครับผมอัปเดตราคาสินค้าใหม่ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับผมตัวไมค์ลอยนะฮะ อ่าตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวของ เอ็ม บี เอ นะครับผม อ่าตอง แปด เอ นะฮะรหัส เอ็ม บี ตอง ห้า ยู นะครับตัวนี้รหัสตอง ห้า ยู เป็นไมค์ลอยอ่าคลื่นสัญญาณใหม่นะครับผมคลื่นความถี่ใหม่อ่า UHF ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องนะฮะกล่องบรรจุนะครับผมเป็นอ่า พลาสติกแข็งนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูด้านในกล่องกันบ้างนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เปิดกล่องขึ้นมานะครับผมจะเป็นคู่มือนะครับ ก็จะมีคู่มือ อ่า ก็จะมีตัวนี้เป็นฐานนะครับผมตัวนี้ฐานแถมนะครับสี่ก้อนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณนะครับผม สายสัญญาณก็จะแถมไปในกล่องด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับผมสายไฟนะ ตัว body ของเครื่องนะครับผมแล้วก็ตัวไมค์นะฮะ วัสดุที่นำมา ผลิตนะครับผมค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมด้านบนนะครับก็จะสกรีนคำว่า UHF ตัวนี้นะฮะ สวยเลยนะครับตัวนี้สามารถตั้งโชว์ได้แบบสวยๆเลยนะฮะ UHF นะครับผม ตัวนี้ด้านบนของตัวเครื่องนะครับผมส่วนตัวด้านหน้านะฮะผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่เลยนะครับผมก็มีคลื่นความถี่นะครับแปดศูนย์สาม แปดศูนย์สี่นะฮะแปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้านะครับผมซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ได้รับอนุญาตจากทางกสทชเรียบร้อยนะฮะเป็นคลื่นใหม่นะครับผมสามารถใช้งานได้เลยนะฮะ สัญญาณอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เมตรนะครับตัวนี้นะครับผมตัวตัวไมค์นะครับผม ตัวไมค์นะครับผมน้ำหนักก็เหมาะมือใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น Voice Beta นะครับผม สามารถดูดเสียงได้ดีเลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับงานเทศงานใช้เสียงงานคาราโอเกะนะฮะ อ่าตัวนี้เลยนะครับผม อ่าโอเคนะครับท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้านะครับสำหรับไมค์ลอยสต็อกใหม่รุ่นนี้นะครับอ่าก็จัดจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผมส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม อ่า ตัวด้านหลังเครื่องนะครับผมด้านหลังเครื่อง อ่าตัวนี้ด้านหลัง เดี๋ยวดูตัวด้านหลังเครื่องนะครับ ตัวนี้นะตัวด้านหลังเครื่องก็จะมีแบบทั้ง X สายสัญญาณแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็แจ็ครวมแจ็คโฟนตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวด้านหลังนะครับ โอ้ถือว่าออกแบบมาสวยงามนะครับตัวนี้ตั้งโชว์นะเหมาะสำหรับตั้งโชว์นะครับผม นี่เลยนะ โอเคครับดูดีเลยนะฮะนี่ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนานาไปชม คลิปที่ทำการรีวิวใช้งานจริงนะฮะสำหรับไมค์ลอยตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับสต็อกสินค้าใหม่นะครับผมตัวนี้แจ้งราคาอัปเดตสินค้าใหม่นะฮะอยู่ที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผม
ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์วันนี้วัน หวยออกนะเลขที่ออกนะ แต่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ดีดีดี ดีหนึ่งดีสองดีหนึ่งดีสองดีสามดีสี่ ดีห้าดีหกดีเจ็ดดีแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ดีสัญญาณชัดเจนชัดเจนหนึ่งเจนสอง
ครับ ทดสอบทดสอบทดสอบระบบนะครับผม
ดี ทดสอบหนึ่งทดสอบสองทดสอบสาม
อ่าตัวนี้ไมค์ลอยของเอ่อ
หนึ่ง
เอ็ม บี เอฮะ
หนึ่ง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 
ตอง ห้ายู นะครับผมตัวนี้
สองสองสองสามสี่ห้า
ระยะค่อนข้างจะไกล
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ผู้ใหญ่พูดนะผู้ใหญ่บอกว่าให้หยุดก็ต้องหยุดแต่ไม่หยุดนี่เขาเรียกว่าเด็กดื้อเด็กมึนนะ เด็กขี้ดื้อเด็กนาดื้อเขาบอกว่า
อืม <laughs>
เขาวันนี้จะมาจับแล้วนะเดี๋ยวให้ ผู้ช่วย โทรบอกให้ตำรวจมาจับพวกเล่นกระโพกนี้นะมันจับ จับไปหมดเลยจับไป เข้ากรง ให้โควิดติดติดให้ติดโค